ไม่ชิมอยู่แล้ว
อ่านะครับน้ำท่วมเมืองทองครับวันนี้นั่งเรือนะครับ นั่งเรือมากับแม่น้ำลำตะคองนะฮะ
ผู้ประกาศข่าว
ฮะผู้ประกาศข่าวนะฮะ
พ่อ เหมือนอยู่นะครับ
เหมือนไหม
เหมือนกันครับเรา
สวัสดีครับ บัสเดอะซันร้อยเก้าประกาศนะครับภาวะตอนนี้น้ำท่วมเมืองทองครับตอนนี้นั่งเรือมากินข้าวนะครับ นะฮะ
ครับผมตรงตรงเดอะซันร้อยสิบครับผม ก
<laughs> โอ้ยเยอะกับพ่อเหรอ
็
พ่อร้อยเก้านี่ไปร้อย
<laughs>
ร้อยสิบนะครับ
ตอนนี้เมืองทองอาจจะต้องร่องเรือแทนแล้วนะครับ
ล่องเรือครับนี่
อืม
ถนนดูดิฮะ ถนนน่ะฮะ อ่าวันนี้มา
มันไม่มีอะไรให้ดู
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเบสโบ๊ท
วันนี้ มาเลี้ยงครบรอบ
เบสโบ๊ทบง
ไม่ได้ครบรอบอะไรแม่บอกว่าอยู่บ้านแล้วมันเครียดให้เบสแบบออกมากินข้าว
เออคนเออ อยู่บ้านสั่งไปกินบ้านแล้วไม่อร่อยนะครับ พ่อมาจากขอนแก่นแม่ก็อยากกินข้าวกับหน้าพ่อนะครับ <laughs> ไม่ได้โม้
เก่งจริงเรื่องคอนเทนต์เนี่ย
ฮะ
เก่งจริงเรื่องคอนเทนต์
ดูดูป้าถึงแล้วอืมเอาไปกินข้าวกินข้าว